ในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถือเป็นปัญหาสำคัญและส่งผลกระทบที่รุนแรงมากขึ้นต่อทุกภูมิภาคทั่วโลกจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่าสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ที่ทำให้อุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม คศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกส่งผลให้หลายประเทศต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับ เก้า ของประเทศที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดในโลกที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระยะยาวทั้งจากอุณหภูมิเฉลี่ยที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นในฤดูน้ำหลากและน้อยลงในฤดูแล้งซึ่งส่งผลให้เกิดภัยธรรมชาติอาทิอุทกภัยภัยแล้งและวาตภัยที่รุนแรงผลกระทบเหล่านี้ส่งผลเสียต่อภาคเศรษฐกิจที่สำคัญเช่นการเกษตรการท่องเที่ยวรวมถึงการบริหารจัดการน้ำการพัฒนาเมืองการย้ายถิ่นฐานของประชากรการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพและการแพร่กระจายของโรค โดยพื้นที่บริเวณชายฝั่งอ่าวไทยมีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างมากอาทิปรากฏการณ์สภาพอากาศรุนแรงการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลการกัดเซาะชายฝั่งภาวะน้ำท่วมและความแห้งแล้งซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการเกษตรการประมงและทรัพยากรธรรมชาติรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศส่งผลกับวัฏจักรน้ำทำให้การบริหารจัดการทรัพยากรชายฝั่งและทรัพยากรน้ำมีความซับซ้อนมากขึ้นอีกทั้งชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งซึ่งพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีรวมถึงผู้หญิงเด็กเล็กผู้สูงอายุและกลุ่มด้อยโอกาสทางเศรษฐกิจก็จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยเช่นกัน โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ UNDP จึงได้ร่วมกับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบูรณาการความร่วมมือจัดทำโครงการการสร้างภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ทางทะเลและชายฝั่งตามแนวอ่าวไทยโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนภูมิอากาศสีเขียวเพื่อวางแผนการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและแผนงบประมาณในการดำเนินงานด้านการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ทางทะเลและชายฝั่งซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีพื้นที่นำร่อง สี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดสงขลา โดยดำเนินการเพื่อตอบสนองต่อแผนการปรับตัวในสาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลัก โดยมีการบูรณาการร่วมกับสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมขีดความสามารถการวางแผนปรับตัวและการจัดทำงบประมาณที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจภาคทะเลและชายฝั่ง ได้แก่ สาขาเกษตรและสาขาการท่องเที่ยวเป็นต้น ในด้านผลการปฏิบัติงาน กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประจำวันที่เกิดขึ้น จากการรายงานของหน่วยงานในสังกัดกรมมาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการติดตามเฝ้าระวัง และรายงานสถานการณ์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที รวมทั้งสามารถติดตามสถานการณ์ด้านสมุทรศาสตร์ และการพยากรณ์คลื่นลมในทะเลที่อาจส่งผลต่อการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยสามารถนำเข้าและสรุปออกมาเป็นรายงานสถานการณ์ประจำวัน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยต่อไป โดยแบ่งการรายงานเป็นหัวข้อดังนี้ เหตุการณ์ด้านบวก เหตุการณ์ด้านลบ ทรัพยากรทางทะเล ทรัพยากรป่าชายเลน สัตว์ทะเลหายาก การจัดการชายฝั่ง สิ่งแวดล้อมทางทะเลและกิจกรรมสำคัญ โครงการการสร้างภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ทางทะเลและชายฝั่งตามแนวอ่าวไทย เป็นการต่อยอดจากแผนงานที่ดำเนินการอยู่แล้วในปัจจุบัน ดังนั้นจะมุ่งเน้นเฉพาะพื้นที่ทางทะเลและชายฝั่งตามแนวอ่าวไทย เพื่อสร้างกระบวนการวางแผนการปรับตัวในระดับท้องถิ่น เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ การเผยแพร่ผลการศึกษา และการจัดประชุมหารือร่วมกับผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาคัดเลือกมาตรการ ด้านการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปสู่การปฏิบัติ การบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสร้างภูมิคุ้มกันในการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ทางทะเลและชายฝั่งตามแนวอ่าวไทย ได้สร้างผลสำเร็จโดยในพื้นที่นำร่องได้พัฒนาฐานความรู้เรื่องผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความเสี่ยง ความเปราะบาง และทางเลือกในการปรับตัว มีแผนหรือแนวทางการดำเนินงานร่วมกัน รวมถึงได้พัฒนากลยุทธ์ทางการเงินสำหรับการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเน้นเฉพาะการมีส่วนร่วมจากภาคเอกชน สร้างความเติบโตบนฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สมดุลและยั่งยืนต่อไป